ครับวันนี้ แอร์ของตัวเองนะครับแอร์แอร์ของช่างหนุ่มเอง มีเสียงดังเวลามันเร่งเครื่องขึ้นแอร์แกกแกกเลยเอ๊ะมันเกิดจากอะไร เอ่อก็เลย ลองแกะดูนะครับเอ่อมาเช็คดูตรงนี้ครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าเป็นแท่ง ยาวๆข้างล่างนะ อ่าปรากฏว่ามันเบี่ยงออกไปมันไปติดกับ โครง มันไปติดกับโครง ตัวถังนะขาวๆนะครับมันก็เลยมีเสียงแก๊กไอเราก็นึกว่า ลูกปืนคอมเพรสเซอร์หรือว่าคอมเพรสเซอร์เสียอย่างนี้แต่มันไม่น่าใช่นะครับ ที่คิดว่ามันไม่น่าใช่เพราะว่า ในคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันมีน้ำมัน สิ่งที่มันมีน้ำมันอยู่แล้วมันจุ่มอยู่ในน้ำมันเนี่ยมันไม่น่าจะเสียงอย่างนั้น เราก็เลยลองดูแต่ว่าไอช่างหนุ่มเนี่ยจะเน้นงานไฟนะไม่ได้เน้นงานแอร์นะครับแอร์นะทำเป็นแต่ว่าไม่ได้รับเพราะว่าไม่มี ทีมงานนะครับมันเป็นงานที่ต้องมันเป็นงานที่หนัก นะครับ อันนี้คือว่าสามารถซ่อมได้ด้วยด้วยตัวเองตอนนี้แก้หายแล้วผมบิดออกแล้ว บิดออกยังไงใช่ไหม ตอนแรกมันเบี่ยงออกไปติด ติดนู่นเลยผมก็บิดมันเป็นทองแดงครับ แต่ต้องมีความรู้นะว่าจะบิดตรงไหน แล้วก็ มันต้อง safe นะครับนี่ครับนี่ถุงมือรองเท้าแล้วก็ อุปกรณ์ อันนี้ครับ ปากกาวัดไฟ นี่ครับอันนี้มีไฟ มีเสียงด้วยเห็นไหมครับ เอ่อ อ่า อันนี้หมายถึงว่าของช่างมีนะแต่ว่า ลูกค้าไม่ควรทำครับ ต้องมีคนที่ผ่านการเรียนรู้มาอย่างจริงจังแล้วก็มีมีใบอนุญาตนะครับที่ทำอย่างนี้ได้ ให้เป็นแนวทางเฉยๆเอาไว้คุยกับช่าง บางทีมันไม่ได้เป็นที่ ว่าต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์บางทีคอมเพรสเซอร์เราไม่ได้เสียมันมีอาการเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เผื่อเราจะได้ว่า เวลาไปทำว่าเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้หรือเปล่าครับหรือเอ๊ะอย่างนั้นหรือเปล่าแค่เป็นแนวทางเฉยๆนะ ย้ำอีกทีนะครับเรื่องไฟฟ้าเรื่อง แอร์อะไรพวกนี้นี่ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ควรทำเลยแหละครับถ้า ถ้าไม่มีความรู้ถ้าไม่ได้อบรมมาอย่างจริงจังนะครับอันตรายครับตอนนี้หายแล้ว โอเคครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณ ที่รับชมครับขอบคุณมากครับ